พามาดูตัวเสารั้วลวดหนามนะครับสามนิ้วนะครับที่สองระยะด้วยกันครับมีความยาวสองเมตรและสองเมตรห้าสิบนะครับเดี๋ยวมาดูลักษณะหน้าตาทางกายภาพของตัวเสานะครับว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ
เริ่มแรกนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเสารั้วสามนิ้วความยาวสองเมตรนะครับ ผมสังเกตได้ยังไงนะครับเราก็ ดูนะครับหนึ่งรูหัวเสานะครับสิบเซนมีทั้งสองด้าน นี่นะครับสองด้านนะครับดูร้อยลวดหนามเนี่ยห่างกันยี่สิบเซนตลอดแนวเสานะครับ สังเกตนะตรงกลางนี่จะมี รูเนี่ยถี่กันเกินนะครับเพราะว่าอันนี้ ไว้สำหรับทำระยะหนึ่งเมตรนะครับซึ่งอาจจะไม่ค่อยนิยมมากแต่ในภาคใต้ก็มีบ้างนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะกันนะครับตัว ความยาวสองเมตรเนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ยจะทำการมัดเป็นเซตๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบห้าต้นนะครับต่อมัด ก็จะใช้สายรัดพลาสติกธรรมดาเนี่ยครับในการมัดสองเส้นก็อยู่แล้วนะครับ โอเค ทีนี้ลวด PCwire ที่ใช้ในการร้อยเสาเนี่ยนะครับอ่าก็จะมีอ่าสองเส้นด้วยกันนะครับ ปกติเอามาจากแบบเนี่ยมันจะมีปลายโผล่ออกมานิดนึงนะครับแต่ทีนี้ลูกค้าทำการตัดให้สั้นเลยนะครับไม่งั้นเวลาไปยกเนี่ยมันก็จะไปเกี่ยวนู่นนี่ทำให้เกิดการเจ็บได้ อ่าลักษณะประมาณนี้ลักษณะหน้าตัดของตัวเสานะครับ แทบจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะครับอ่าลักษณะเนี่ยคือตรงนี้ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะครับตรงนี้ประมาณเจ็ดเซน นะครับมุมองศาเปิดองศานิดนึงนะครับไม่งั้นเอาเสาไม่ออก ส่วนมาดูผิวด้านข้างนะครับ อันนี้ทางนี้ลูกค้าเขาไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับเขย่าแป๊บเดียวนะครับสังเกตยังมีฟองอากาศอยู่ถ้าอยากได้เรียบเนียนนะครับต้องเปิดเขย่านานๆหน่อยนะครับ ผิวด้านบนนะครับก็อันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ แต่งให้เรียบเสมอพอนะครับไม่ถึงกับขัดมัน ขึ้นอยู่ความซีเรียสครับว่าเรา จะทำให้เรียบเนียนสี่ด้านเลยไหมนะครับเพราะว่าวัตถุประสงค์ของตัวเสารั้วหนามจริงเนี่ยอยู่ในการพื้นที่การเกษตรในไร่ในสวนนะครับก็ไม่ได้โชว์อะไรมากมายอยู่แล้ว นะลักษณะโดยรวมก็เป็นประมาณนี้ สำหรับตัว สองเมตรนะครับ เสาเนี่ยจะมีน้ำหนักโดยประมาณยี่สิบกิโลกรัมกว่าๆนะครับยี่สิบ ยี่สิบห้าโดยประมาณนะผมเองไม่แม่นนะเดี๋ยวต้องขอขอชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่ง ต่อมานะครับก็จะเป็นด้านข้างกันก็จะเป็นตัว เสาที่ความยาวสองเมตรห้าสิบนะครับผมรู้ได้ยังไงนะครับสองเมตรห้าสิบนะครับอ่าเรานับอย่างนี้ครับรูหัวเสานะครับจะมีรูสิบเซนเนี่ยหนึ่งด้านนะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะไม่มี อีกด้านหนึ่งจะเป็นยี่สิบเซน นะครับอันนี้เป็นในเรื่องของตัวแบบนะครับที่เราทำไว้ ก็จะมีความยาวกว่ากันนะครับ พอเสายาวสองเมตรห้าสิบเนี่ยลูกค้าจะ มัดที่เหลือยี่สิบต้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ายี่สิบต้นนะครับเพื่อให้น้ำหนักมันเบาหน่อยเพราะมีความยาวมากขึ้นนะครับถ้ามัดยี่สิบห้าต้นเท่าเดิมอาจจะหนักเกินไปนะครับตัวเฮียบหรือโฟกลิฟต์อาจจะยกได้ลำบากนะครับโอเคก็โดยประมาณนี้ ลักษณะทางกายภาพอื่นๆเหมือนกันนะครับถึงจะดึงที่ความยาวสองเมตรห้าสิบแต่ก็ยังใช้ลวด PCY สองเส้นเหมือนเดิม แบบของผมเนี่ยสามารถปรับระดับความยาวเองได้เลยนะครับลูกค้าจะทำสั้นทำยาวเนี่ยนะครับ เลือกได้เลยนะครับเพราะตัวกั้นเราเนี่ยปรับได้อิสระนะครับโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ